เรื่องของช่วงล่างนะครับ มีการปรับเปลี่ยนช่วงล่างที่แตกต่างจากรุ่น 1.5 เทอร์โบในให้มันนุ่มขึ้นหรือเปล่าหรือว่าเหมือนกันทั้งสองรุ่นครับ
システムは同じです。
คือในเรื่องขององค์ประกอบที่เป็น system ของรถช่วงล่างเหมือนกัน
ただ重量とかが違いますので、セッティングは変えています。
แต่ว่าเราจะมีการ setting ที่ต่างออกไปเพราะน้ำหนักของตัวรถมันต่างกัน
Hybrid の場合は、車が重くなっているのと、実は重量配分はむしろ良くなっています。
แล้วกรณีของรถ Hybrid รุ่นนี้เนี่ยจะมีน้ำหนักที่หนักเพิ่มมากขึ้นกว่านะครับเราก็จะมีการกระจายของน้ำหนักทั้งตัวรถที่แตกต่างกัน
重量配分が良くなったことで、ステアフィールもより良くなりますし、乗り心地も、今回の場合は非常に良いレベルに上がって。
เราก็เลยมีการออกแบบให้ steering ค่อนข้างหน่วงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ในเรื่องของความรู้สึกในการนั่งโดยสารจะดีกว่า
乗り心地をソフトにしたというよりも、車の重さがある分、乗り心地が安定するんですね。
คือไม่เรียกว่านุ่มครับเราจะเรียกว่า stable มากขึ้นเพราะตัวรถมันมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นเลยต้องจูนให้มันมั่นคงกว่า
それで人間の感覚としては、要は柔らかく振動を吸収しているように感じます。
ครับเราใช้คำว่า stable ก็จริงอยู่แต่ถ้ามนุษย์คนไปนั่งนะครับจะมีความรู้สึกว่า soft กว่า
อัตราการสิ้นเปลืองตามสเปคของเราเนี่ยเทคโนโลยีเราเมื่อเทียบกับคู่แข่งนะครับอย่าง Toyota Camry เนี่ยเทคโนโลยีของ Hybrid ของเราเนี่ยค่อนข้างจะทันสมัยกว่าเครื่องยนต์เล็กกว่าแรงม้ามากกว่า แต่พอไปเป็นเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยทำไมอัตราสิ้นเปลืองของเรายังกินน้ำมันเยอะกว่าเขา
燃費については、前年先代のモデルに対して、である程度ユーザーの満足いく値に達していると思っています。
ครับเราได้มีการออกแบบนะครับให้การประหยัดน้ำมันของรุ่นนี้ดีกว่ารุ่นเก่าเป็นที่พึงพอใจของผู้ใช้
で、今回我々の進化させたところとしましては、燃費という部分よりも
ในครั้งนี้เราพยายามที่จะพัฒนาให้รถรุ่นนี้ดีขึ้นโดยไม่เน้นในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเป็นหลัก
車全体の使い勝手でしたりとか、走り性能。
แต่จะไปเน้นในเรื่องของสไตล์ของตัวรถยนต์นะครับรวมไปถึง performance ในการขับขี่
もうそういったバランスをしっかり整えると。で、 Fun to Drive を提供したいと。
ครับคือเราต้องการให้เน้นในเรื่องของ Fun to Drive นะครับเพื่อแล้วก็ดูในเรื่องต่างๆที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ให้มีความสมดุลกันดี
そちらの方に進化させたため、トヨタの Hybrid に対しても、少し燃費が劣るといったところに。
なってます。
ง่ายลำดับความสำคัญในการพัฒนาในครั้งนี้เราไปเน้นในเรื่องของตัวการขับขี่เพิ่มมากกว่าจึงอาจจะทำให้ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันสู้ทาง Toyota Camry ไม่ได้
それともう一つ、あとタイヤの、トヨタ17インチですけども、それに対して、転がりの部分でフリーな18インチというのもあります。
อีกอันหนึ่งก็คือตัวขนาดของล้อนะครับของ Toyota Camry จะขนาดที่ 17 นิ้ว แต่ของเราจะขนาดที่ 18 นิ้วนั่นก็เป็นความแตกต่างกัน
今日乗っていただいて、その Fun to Drive のところは十分実感していただけたかなと思います。
เพราะถ้าทุกท่านลองนั่งดูจะเห็นได้ว่าในส่วนของ Fun to Drive จะเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญมากกว่า
優先順位といいますか、今のアコードでいろいろなお客様の声を我々伺いました。
ในขณะที่เรื่องของการประหยัดน้ำมันลูกค้าส่วนใหญ่บอกว่าพึงพอใจแล้วกับระดับการประหยัดน้ำมันที่มีอยู่
คือ โอเคอย่างที่ทางวิศวกรพูดว่าจริงๆมันมีหลาย factor เราพยายามรักษา balance ทั้งหมดให้สมดุลที่สุดทั้งเรื่องของแรงม้าเรื่องของกำลังเรื่องของการประหยัดน้ำมัน ถึงแม้ว่า ความสามารถของการประหยัดน้ำมันอาจจะอย่างที่เขาพูดว่าอาจจะไม่ได้สูงเป็นระดับหนึ่งแต่ต้องอย่าลืมว่า ตัวเลขตัวนี้มันสูงมากเลยนะซึ่งเมื่อเทียบกับรุ่นที่ผ่านมามันดีขึ้นด้วยระดับของการประหยัดน้ำมันของ Accord Hybrid ถือว่าดีมากอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราไปเสริมด้านอื่นๆให้มันตอบโจทย์ลูกค้าได้มากยิ่งขึ้น
何かもし機会があって、カムリに乗り比べていただけると、ちょっと体感いただけると思うんですけども、やはり燃費を良くするためのことっていうのは、燃費だけを良くしようと思ったら、これ意外にできるんですね。それは先ほど言ったような、お客様の使い勝手とかは全く無視して、パワートレインが一番燃費のいい効率だけを計算して、要は車が自動的、なんて言うんでしょうね、人間のフィールを無視したような、ことでもやってしまえば、燃費を良くするというのは可能です。
คือเรียนให้ทราบตรงๆนะครับ ถ้าคิดจะประหยัดน้ำมันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากเลย เราพยายามที่จะ tuning นะครับให้ power train มันมีประสิทธิภาพที่สูงที่สุดในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน โดยไม่ต้องสนใจว่าความรู้สึกของคนขับรถจะเป็นอย่างไร มันก็สามารถจะประหยัดน้ำมันได้
まあ、例えばそれどういうことが起きるかというと、普通に運転しているときに、ドライバーは加速する意思もないのに、エンジンが突然回ったりだとか、要は、充電を始めたりだとかする動きをしたりするんですね。で、そういうのを、要は人間の意思と関係ない、燃費だけのことを考えた制御というのをやれば、燃費はよくできます。
ยกตัวอย่างเช่นนะครับเราขับไปเราไม่ได้ต้องการจะเร่งโดยใช้เครื่องยนต์มาช่วย แต่ปรากฏว่าเครื่องยนต์มันเข้ามาช่วยเพราะมันมองว่าจะเป็นการประหยัดน้ำมันที่สุดในช่วงนั้น ซึ่งมันคนละ feeling กับคนขับขี่เลย
我々はそういった燃費の数値だけを追うのではなくて、ドライバーのフィーリングを優先しているということも、大きな要因です。
เราพยายามจะเน้นในเรื่องของ feeling ของคนขับขี่เป็นหลักมากกว่าจะเน้นในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน
ですので、燃費に対しては先ほどのタイヤの要因と、その制御に対する燃費と操作性、ドライブフィールに対する考え方の違いではないかというふうに思います。
ครับเพราะฉะนั้นตัวเลขของเราเมื่อเปรียบเทียบ Camry แล้วมันต่างกันแน่นอนมันเป็นเรื่องของตัวล้อที่ต่างกัน แล้วก็เรื่องของการ tuning ให้ได้ driving feeling ที่แตกต่างกัน
ในส่วนของโหมด EV อะครับ แบตมันต้องอยู่กี่เปอร์เซ็นต์มันถึงจะใช้โหมดนี้ได้
少なくとも60%ぐらい。
160%
60
60%
และก็เรียบร้อยนะครับกับคำตอบของทางวิศวกร Honda นะครับที่ให้รายละเอียดกับพวกเรามานะครับว่าทำไมเจ้า Honda Accord Hybrid เนี่ย กินน้ำมันมากกว่า Toyota Camry แต่ถึงแม้ว่ามันจะกินน้ำมันมากกว่า แต่อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันของเขาเนี่ยก็ถือว่าประหยัดมากๆอยู่แล้ว แต่เป็นการใช้งานจริงๆ เท่านั้นแหละที่มันแตกต่างกันนะครับแต่ในภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าประหยัดน้ำมันพอตัวอยู่แล้ว และนี่แหละครับกับการเคลียร์ข้อสงสัยในหลาย ๆ เรื่องกับทางวิศวกร Honda นะครับซึ่งทาง autolifethailand.tv ก็นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะครับว่าเราไม่ได้มโนกันไปเองนะ ทุกอย่างมันมีเหตุและผลและมีคำตอบของมันด้วยว่าเพราะอะไร แล้ววันนี้ครับ ผมนิธิทุปโตมและ autolifethailand.tv ขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ